สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูโดนัทนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนกันไปแล้ว1สัปดาห์นะคะ เด็กๆได้ทำผลงานทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เยี่ยมมากค่ะ เพราะคุณครูนะคะ เห็นหลายคนเนี่ยอัพรูปนะคะ ผลงานแล้วก็กิจกรรมเนี่ยลงในอัลบั้มที่คุณครูสร้างไว้ให้นะคะ วันนี้ก็เช่นกันค่ะ พบกับคุณครูโดนัทก็ต้องมีความรู้นะคะ มาให้เรียนรู้กันนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเรียนในเรื่องของหนังสือเล่มตัวเด็กนะคะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเลย เล่มตัวเด็กนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือเล่มนี้มาตัวเด็ก จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็สอนเกี่ยวกับเรื่องของการติดรูปภาพเนาะ แล้วก็การเขียนชื่อเล่นนะคะ รวมไปถึงการเขียนอายุนะคะ แล้วก็ระบายสีเทียนตามอายุที่เขียนนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คือหน้า3ค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือตัวเด็กขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า3ค่ะ เจอไหมคะเจอแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ เล่ม3นะคะ หน้าตาแบบหน้า3นะคะ หน้าตาแบบนี้ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศนะคะ ของตัวเด็กนะคะ ของตัวเรานะคะ ก่อนอื่นเนี่ย คุณครูอยากให้เด็กๆรู้เลยว่าเพศคืออะไร เพศนะคะ คือความเป็นหญิงหรือความเป็นชายนะคะ ที่ถูกกำหนดโดยสรีระของเรานะคะ เช่น เด็กผู้ชายต้องผมสั้นนะครับ แล้วก็สวมกางเกง ส่วนเด็กผู้หญิงไว้ผมยาวนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่สวมกระโปรงค่ะ นี่คือการแบ่งนะคะของเพศนะคะ ระหว่างเพศชายและเพศหญิง สำหรับในหน้านี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องสังเกตก่อนว่าในหน้าเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลยมีเด็กกี่คน 2 คนค่ะ เด็กคนแรกมีลักษณะเป็นยังไงคะ ผมสั้น สวม กางเกง ดูซิเขาสวมเสื้อกับกางเกงนะคะ นี่คือสรีระของเด็กผู้ชายนะคะ อีกภาพหนึ่งค่ะ ไว้ผมยาวค่ะ แล้วก็สวมใส่กระโปรงที่ศีรษะที่ผมเนี่ยติดอะไรด้วยคะ ติดโบนะคะ นี่คือสรีระนะคะของเด็กผู้หญิงค่ะ อ้าวคุณครูคะ แล้วหน้านี้คุณครูจะให้หนูทำอะไรคะ ไม่ยากเลยค่ะ ก่อนที่เราเริ่มทำกิจกรรมนะคะ เราต้องไปอ่านโจทย์ก่อนค่ะ ว่าโจทย์ให้ทำอะไร เห็นได้ไหมคะ โจทย์เขียนด้วยปากกาสีดำๆ เดี๋ยวอ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะคะ เขียนคำตามรอยปะ และเขียนวงกลม ล้อมรอบภาพ ให้สัมพันธ์ กับเพศของเด็ก โจทย์บอกว่าให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะนะคะ แล้วก็วงกลมล้อมรอบภาพ ให้สัมพันธ์กับเพศของเด็ก เมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่าเด็กสองคนนี้มีลักษณะเพศที่แตกต่างกัน เด็กผู้ชายก็จะผมสั้นสวมกางเกง เด็กผู้หญิงก็จะผมยาวสวมกระโปรง เมื่อเด็กๆดูภาพสองภาพนี้เสร็จแล้วนะคะ ด้านบนศีรษะของเด็กทั้งสองคนนะคะ จะมีรอยปะอยู่ ถูกต้องค่ะ ให้เด็กๆนะคะนำดินสอเขียนตามรอยปะนะคะ เด็กผู้ชายก็เขียนรอยปะเด็กผู้ชายค่ะ เด็กผู้หญิงก็เขียนรอยปะเด็กผู้หญิงค่ะ เขียนเสร็จแล้วใช่ไหม ดูตัวเองสิว่าตอนนี้เราเป็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชาย เหมือนในภาพไหมคะ เด็กผู้ชายก็ผมสั้น เด็กผู้หญิงก็ผมยาว เมื่อทำหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดหน้าต่อไปค่ะ เป็นหน้าที่4นะคะ หน้าที่4 หน้าตาเป็นแบบนี้ เห็นไหม เห็นแล้วใช่ไหมคะ หน้าที่4นี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับวัยของเด็กนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะโตมาเป็นเด็กทารกเนี่ย เราต้องอยู่ในท้องคุณพ่อ คุณแม่เนาะ ไม่ใช่คุณพ่อ อยู่ในท้องคุณแม่นะคะ อยู่ในท้องคุณแม่ แล้วก็พอคุณแม่คลอดมาเนี่ย เราก็จะยังเดินไม่ได้นะคะ นั่งไม่ได้ ยังเป็นเด็กน้อยๆ อยู่ในห่อผ้าอยู่ ซึ่งเด็กแบบนี้เขาเรียกว่าเด็กทารกนะคะ แล้วก็พอผ่านวันคืนหมุนผ่านไปเด็กทารกนั้นก็ค่อยๆเติบโตขึ้นนะคะ เป็นเด็กอนุบาลนะคะ มี2ภาพนะ มีเด็กน้องทารกนะคะ ที่นอนอยู่ใน ผ้าพันไว้กับเด็กที่ชูมือ เดี๋ยวคุณครูจะพาอ่านนะคะ และเด็กๆก็อ่านตามนะ เริ่มจากเด็กที่มีผ้าห่อตัวก่อนเลย ดอเอะกอเด็ก ทออาทา รอโอกอรก เด็กทารก ต่อไปค่ะ เด็กที่ยกมือบายบายเห็นไหม ดอเอะกอเด็ก ออะอะ นออุนุ บออานอบาน เด็กอนุบาล อีกรอบนะคะ ดอเอะกอเด็ก ทออาทา รอโอกอรก เด็กทารก ต่อไปค่ะ ดอเอกอเด็ก ออะอะ นออุนุ บออาลอบาน เด็กอนุบาล มองเลยลงมาข้างล่างนิดนึง จะเป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะคะ ยืนทักทายกันอยู่เนาะ โดยสังเกตจากอะไรนะ ใช่ค่ะ เด็กผู้ชายก็สวมใส่กางเกง เด็กผู้หญิงก็สวมใส่กระโปรง ทำอะไรล่ะคะคุณครู อ่านโจทย์เลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ ไปดูโจทย์ค่ะ ลากเส้น ต่อจุดเป็นผม และระบายสี ลากเส้น ต่อจุดเป็นผม และระบายสี โจทย์บอกว่าให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นต่อจุดดำๆเนี่ยให้เป็น รูปทรงของผมนะคะ แล้วก็ระบายสี เด็กๆก็เตรียมดินสอนะคะ ลากจุดนะคะ ทีละจุดจากจุดที่1ไปหาจุดที่2 จุดที่3 จุดที่4 จุดต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงจุดสิ้นสุดนะคะ เด็กผู้ชายก็จะได้ผมสั้นค่ะ เด็กผู้หญิงจะได้ผมยาว เก่งมากค่ะ เสร็จแล้วก็ระบายสีนะคะ ให้สวยงามทั้งสองภาพเลย ทั้งเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชาย ยากไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ถ้าไม่ยากก็ตั้งใจทำนะคะ ให้เรียบร้อยให้เสร็จนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่เข้าใจนะคะ ก็ถามผู้ปกครองหรือไม่ก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยโทรมาถามคุณครูได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีงานนะคะ เรื่องเกี่ยวกับของตัวเด็กนะคะสองหน้านะคะสองหน้าก็เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปแล้วก็ลงอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะ ห้องครูอีฟก็ส่งไปให้ครูอีฟในไลน์ค่ะ ห้องครูโดนัทก็ลงในอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมนะคะ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ก่อนออกจากบ้านก็สวมใส่แมสหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือไม่ก็ล้างด้วยน้ำสบู่นะคะ ดูแลตัวเอง ทานอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อสุขภาพของเราต่อต้านโรคโควิดนะคะ คุณครูรอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ แล้วก็ไว้พบกันคราวหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ